สวัสดีชาวลัคนา ชาวลัคนาราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สโลแกนของชาวลัคนาราศีมิถุนคือสายเปย์เงินล้นมือ การงานชาวลัคนาราศีมิถุนดาวประจำตัวคือดาวพุธตำแหน่งได้ราชาโชคไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะผ่านได้ผ่านเลยนะคะความคิดความอ่านความรู้สึกทั้งหลายคิดดีไว้ก่อนอย่าทุกข์นำ ชอบคิดต่อยอดไปเองนะคะดาวการงานอยู่ใกล้ราหูคิดบวกเข้าไว้นะคะให้จิตใจอยู่กับตัวเองยังไม่มีอะไรเลยแต่ชาวมิถุนคิดมากอยู่ตรงกลางนะคะอยู่ตรงกลางให้ได้ยังไม่มีปัญหาอย่าร้อนรนไปก่อนไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคใดๆสำหรับเดือนสิงหาคมนี้นะคะดาวพุธอยู่ใกล้ราหูทำให้ดาวพฤหัสบดีดูร้อนรนไปนิดนึงชาวลัคนาราศีมิถุนก็ร้อนรนไปด้วยนะคะการเงิน ชาวลัคนาราศีมิถุนดาวพุธเป็นราชาโชคปัญหาไม่มีค่ะคิดมากไปเองคิดไปทุกเรื่องราวจินตนาการไว้ล่วงหน้าอย่าจิตตกนะคะการงานเด่นดีอยู่แค่ทุกอย่างมันดูช้าๆรายจ่ายเยอะเหลือเกินไม่ได้เยอะเลยค่ะจ่ายเท่าเดิมนะคะแต่คิดมากไปเองในเรื่องปัญหาต่างๆอย่ามีปัญหาปล่อยวางให้ได้ความรัก สิบแปดสิงหาคมนะคะทุกคนดีมากเลยนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนจะมีความรู้สึกว่าความรักดาวคู่ครองเป็นราชาโชคคนโสดคิดมากฉันอยากมีใครสักคนความคิดเร็วคิดมากสารพัดใจเร็วด่วนได้มีสติเข้าไว้นะคะต้องมีสเปซให้กับ ตัวเองและก็มีพื้นที่ให้กับตัวเองนะคะเราก็มีพื้นที่ของเราเขาก็มีพื้นที่ของเขาประมาณนั้นนะคะความรักอย่าชุลมุนวุ่นวายหนึ่งถึงสิบเจ็ดสิงหาคมอะไรที่เงียบไปรอก่อนอะไรที่เขาเร็วมาเราก็ต้องนิ่งก่อนอย่ากระต่ายตื่นตูมจะเสียโอกาสด้วยความใจร้อนใจเร็วรอให้ได้เย็นให้เป็นเนื่องมาจากดาวอังคารนะคะซึ่งเป็นดาวลาภะย้ายลาภะลาภะพันธุย้ายมาอยู่เรือนพันธุเพราะฉะนั้นพันธุอริเป็นมหาจักรด้วยอาจมีปัญหานะคะในช่วงนี้หรือว่าเกี่ยวกับการซ่อมแซมโน่นนี่เสียหายบ้านชำรุดแก้เคล็ดดวงชะตาไปในตัวทำเลยค่ะเพราะว่าสิบแปดสิงหาคมนะคะดาวอาทิตย์ย้ายจากการเงินมาอยู่สหัชชะเป็นเกษตรเสียด้วยนะคะตำแหน่งดีทุกคนดีกับชาวมิถุนหมดเลยแต่มิถุนคิดมากคิดลบไปเสียทุกเรื่องเลยจนเสียโอกาสเพราะว่าตัวมิถุนเองนะคะพอวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมดาวศุกร์ดาวศุกร์อยู่เรือนการเงินเป็นราชาโชคอีกโอ้โหขาเข้าเริ่มดีสถิติสถิติเงินดีนะคะเรื่องผลพลอยได้ผลประโยชน์กำลังมาเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนอย่าไป กังวลใจเลยค่ะเริ่มอารมณ์ดีสมองปลอดโปร่งเข้าไว้นะคะตระหนักไว้เสมอว่าปัญหาจะต้องไม่เกิดการคิดเยอะของตัวเองช่วงปลายเดือนให้สบายใจมากขึ้นก็คือต้องปล่อยวางนะคะอย่าคิดเยอะ หมออ้อยขอฝากให้ชาวลัคนาราศีมิถุนแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะให้ไปทำบุญเกี่ยวกับน้ำแล้วก็ชำระหนี้สงฆ์นะคะชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะไปถวายน้ำกับพระกับวัดที่ กันดารนะคะแถวชนบทแถวไหนก็ได้นะคะจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพื่อแก้เคล็ดดวงชะตาของท่านหมออ้อยขอฝากคลิปสิบสองราศีในช่อง YouTube มาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาทาง TikTok ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมออ้อยด้วยนะคะติดตามชมได้สามช่องทางวันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดหมออ้อยได้ทุกสัปดาห์ช่วง สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นขอหนึ่งแชร์นะคะติดติดตามสนใจดูดวงส่วนตัวกับหมออ้อยได้ที่ ไอ ดี punyawat dot oil โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า ห้า หก สาม หก สี่ สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านไม่เจ็บไม่จนมีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บสวัสดีค่ะ